สวัสดีครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมา แนะนำนะครับ วิธีการติดตั้งชุดล็อก ยางอะไหล่ของ รถกระบะนะครับ พอดีผมซื้อรถกระบะมาก็ เลยจำเป็นจะต้องซื้อตัวล็อคยางอะไหล่มานะเพราะว่าเดี๋ยวยางอะไหล่หายนะ เพราะยางอะไหล่ของรถกระบะสมัยนี้เนี่ยครับ มันจะไม่มีตัวล็อกนะครับ มันจะถอดออกมาได้เลยนะ เพราะนั้นเราก็ถ้าเพื่อความปลอดภัยเราก็ต้องซื้อ ชุดล็อคยางอะไหล่มาใส่นะครับ สำหรับ รถผมเป็นรถรีโว่นะครับ ก็ผมก็เลยซื้อตัวนี้มานะครับตัวนี้โซเล็กไม่ใช่สปอนเซอร์นะครับพอดีผมก็ แค่ซื้อมาแล้วก็เลยเอามาลองถ่ายให้ดูกันเฉยๆนะครับ ก็ชุดล็อกตัวนี้เป็นของโซเล็กนะครับถ้าคุณสังเกตจะเป็น รถผม เป็นรีโว่นะครับ แต่ตัวนี้ก็ใส่ของ Fortuner ได้ด้วยนะครับ มันจะใส่ได้เหมือนกันนะครับ ชุดก็จะประมาณนี้ มีอุปกรณ์ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีคู่มือมาให้ ประมาณนี้นะครับ คู่มือเขา นะครับ แล้วก็ส่วนอุปกรณ์ในการติดตั้งนะครับ ในการใส่ ก็จะมีชุด อุปกรณ์ที่แถมมากับรถนะครับ ชุดขันยางอะไหล่นะฮะ แล้วก็ มีตัวนี้นะครับ ที่เขากำหนดนะ เขาบอกว่าต้องมีบล็อกเบอร์ 17เดี๋ยวผมถอดให้ดู นี่นะครับบล็อกเบอร์ 17 นะครับ แล้วก็ปากตายเบอร์ 21 นะครับ ใช้ ประแจเลื่อนก็ได้นะครับ แต่ว่าโอเคผมก็ซื้อปากตายมาเลย แล้วก็หกเหลี่ยมเบอร์ 3 นะครับหกเหลี่ยมเบอร์ 3 ตัวเนี้ย อันนี้ผมซื้อจากร้าน 20 บาทนะครับ ชุดนี้นะ นี่ จะให้ดูนะครับ มันจะมีเบอร์ 3 คือตัวนี้ใช้ตัวเดียว ใช้เบอร์ 3 ใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวครับ ทั้งชุดนี้ไม่ใช้นะใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับ ก็ โอเค เดี๋ยวผมมาเริ่ม แนะนำนะครับ วิธีการติดตั้งให้เลยนะครับ กับรถนะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวฝากตากล้องถือนะครับ ตัวนี้ ก่อนอื่นเราก็จะมา ประกอบตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้คือตัว ถอดยางอะไหล่ นะ ก็ประกอบนี้นะครับ มันจะมีตัวขอฮุกนะครับ ไอ้ขอฮุกเนี่ยเอาไว้ด้านใน เดี๋ยวมันจะเข้าไปเสียบกับ ร่องด้านในนะครับ นี่ก็ เราก็เสียบเข้าไปในรูนี้ นี่นะครับ เสียบเข้าไปในรูนี้นะครับ ในรูเนี้ย เดี๋ยวผมถอดให้ดูก่อน ข้างในเนี่ย มันจะมีรูข้างในเห็นไหมฮะ เราต้องเอาไอ้ตะขอแหย่เข้าไปให้โดนรูตรงกลางนู่นนะฮะ แล้วมันจะไข มันจะเป็นลอกนะครับ มันก็จะไขยางอะไหล่ลงมาได้อะ นี้แล้วก็เอาตัวนี้ ใส่เข้าไปนี้ แล้วก็หมุนออกนะครับหมุนทวนเข็มออก หมุนให้มันวางลงมากับพื้นเลยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาประกอบตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้จะมีชุดล็อกประมาณนี้ไอตัวเนี้ยมันจะแขวนอยู่กับคานด้านบน คานตรงนี้นะครับมันจะแขวนอยู่ตรงนี้ลักษณะนี้อาจจะแขวนดู มันจะคาอยู่แบบนี้ นะครับแล้วก็ อันนี้เป็นก้านมันจะอยู่ลักษณะนี้ มันจะแหย่ลงมาพ้นตัวยางอะไหล่เราล้อกระทะนะครับแล้วเราก็ใช้แม่กุญแจเนี่ยล็อกอยู่ข้างล่าง นะเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะเพื่อนๆลองทำตามนะครับ เบื้องต้นเราก็ถอดปลดตัวนี้ออกมาก่อน เอาออก เอาออก เอาตัวนี้ออกนะครับ ตัวนี้มันเป็น spacer เอาไว้ใส่ด้านล่างนะครับเราถอดตัวนี้ออก แล้วใส่ตัวนี้กลับคืน อันนี้ก็ มันจะมีแหวนอยู่ข้างในนะครับ แหวนในนี้นะอันนี้ก็ใส่ไว้อย่างนี้ แล้วก็มาสวมกับตัวนี้ ลักษณะนี้ เอาตัวแหวนนี้ใส่เข้าไป แล้วก็น็อต ค่อยๆหมุนเข้าไปใจเย็น นะครับหมุนได้สักระยะหนึ่ง เราต้องตัวนี้เราต้องหมุนให้หัวมันเนี่ย ให้หัวมันพอดีกับหัวไอ้แท่งนี้นะครับ หมุนให้มันเสมอกันก่อนนะ พอเราดูว่าโอเคมันเสมอกันแล้วใกล้เคียงไม่ต้องเป๊ะมากนะครับพอเสมอกันแล้วก็ขันเอา หกเหลี่ยมเบอร์3ขันล็อกตัวนี้ไว้ให้มันแน่นนะครับ ล็อก อัดให้แน่นเลยนะอัดให้แน่นไปเลย เพราะมันไม่ได้ต้องถอดเข้าถอดออกอยู่แล้ว นะครับมันใส่ทีเดียวแล้วก็คาอยู่อย่างนั้นเลยนะครับ <coughs> อีกสักรอบหนึ่ง โอเค แน่นตึบเลย แล้วมันก็จะลดลงมา ครอบอยู่นี้นะครับแล้วก็เอาไปสวมไว้ข้างบน แล้วก็ขันตัวนี้ขึ้นไปให้มันแน่น อย่างนี้นะครับ ขันให้แน่นเลย ใช้ปากตายขันข้างล่างเลยก็ได้ครับ กอดขึ้นไปนะมันจะได้ง่าย อัดให้แน่นเลย เพราะแหวนตัวนี้แหวนสปริงตัวนี้มันก็จะแน่นนะครับแล้วก็เราก็ไข หกเหลี่ยมไขตัวเนี้ยล็อกไอตัวเมียอีกทีหนึ่ง โอเค โอเคแน่นละเนี่ยนะครับ ก็ แล้วก็ตัวนี้ ห้อยไว้กับตัวนี้อย่างนี้ นะครับ เช็คก่อนว่าข้างในมันมีสายไฟหรือเปล่า นะตัวนี้นะโอเคไม่มี ก็คล้องไว้อย่างนี้ ขาไว้ก่อนนะ แล้วก็ ชุดตัวนี้ครับมันจะมีแหวน3ตัวเนี่ยนะเอามาลอง แล้วก็ลองไว้ข้างบนนะครับแล้วเดี๋ยวใส่ตัวนี้ออกมาก่อน ไอ้ น็อตตัวนี้มันจะอยู่จุดนี้นะครับ มันจะอยู่จุดนี้นะมันจะล็อกตัวนี้ไว้อยู่นะครับทีนี้ เวลาเราใส่ขึ้นไปเนี่ยแล้วก็ร้อยเข้าไปแล้วก็ขันตัวนี้ขึ้นไปนะครับ ใส่แหวนเข้าไปหนึ่งชาร์จใส่แหวนเข้าไปก่อนนะแล้วก็ แหวนตัวเนี้ย มันจะมีบ่าร่องอย่างเงี้ยนะครับ เอาไอ้บ่าเนี้ยเอาไอ้ร่องเนี้ยไว้ด้านล่างเอาไอ้หน้าเต็มๆเนี้ยไว้ข้างบน ขึ้นไปอย่างนี้ แล้วก็ใช้ตัวน็อตเนี่ย ไขขึ้นไปนะครับไขให้ดู แล้วก็เอาแหวนตัวเนี้ย สอดเข้าไปข้างบนคานนะครับ สอดไว้บนคานก่อน สอดยาก ใส่พร้อมน็อตตัวเมียเลยก็ได้นะ เพราะว่าถ้าเราไม่ใส่แหวนเนี่ยเวลาน็อตตัวเมียมันมาออกรูเนี้ยมันจะปริ่มปริม ไอ้รูเนี้ยมันกว้างมันโตเกินไปเราต้องใส่แหวนเพื่อรองไว้นะครับ แล้วก็ลักษณะนี้ ประมาณนี้ ลองเอาอันนี้ลองดูลองล่างดูที่โอเคไหม ไม่น่าจะต้อง ไม่ต้องหรอก ผมจะใส่แหวน3อันรองบนเลยนะครับ รองบน3ชั้นเลยนะอย่างนี้เลย แล้วค่อยๆยัดเข้าไป ไม่ต้องรีบใจเย็นนะ มันจะขึ้นไปอยู่ลักษณะนี้ แล้วก็อย่างที่บอกตัวนี้ครับ แหวนขึ้นก่อนแล้วค่อยตัวนี้ เราค่อยเป็นแหวนน็อตตัวนี้ ลักษณะนี้ขึ้นไป นี่นะครับ แล้วไขขึ้นไปอย่าให้มันปีนเกลียวนะครับ จัดให้มันพอดีพอดีนะ ให้มันเข้าที่ไป โอเคพอเข้าที่แล้วเอา บล็อกเบอร์17ขันอัดเข้าไป ให้แน่นนะครับ เอาตัวนี้อัดก่อน โอเค พอแน่นแล้วก็ อัดเข้าไปอีกทีหนึ่ง โอเค ตึงละ มันก็อยู่ลักษณะนี้ นะครับนั่นแหละทีนี้เราก็ ไปขายยางอะไหล่ให้มันขึ้นไปนะครับทีนี้ มันก็จะลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ตัวก้านเนี้ย เดี๋ยวตัวก้านเนี้ยนะครับเวลาเราไขยางอะไหล่ขึ้นไปเนี่ยก้านมันจะต้องลอดรูนี้นะครับเราก็ค่อยๆ line up มันดีๆนะครับให้มันลอดรูนี้สักรูหนึ่งรูไหนก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมลองไขให้ดู ไขยางอะไหล่ขึ้นไปให้มันไปจ่อตรงไอ้ก้านนี้ก่อนนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆหารูมันก่อนนะแล้วก็ขันไป โอเคพอมันเริ่มคันนี้ละ เราก็วนหารูมัน รูมอยู่นี้ ให้มันร้อยรูขึ้นไป นี่นะครับพอมันร้อยรูไปแล้วก็ขันให้แน่นเลย พอตึงๆจะแน่นปุ๊บก็ขยับขยับหน่อยนะครับมันตรงนะ โอเคเรียบร้อย มานี่นะครับ แล้วเราก็ตัวนี้มันเป็นบูทนะครับ spacer เราก็ใส่ขึ้นไปข้างบนนี้ไว้ค้างไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ ตัวแม่กุญแจ เขาจะมีฝาปิดรูกุญแจไว้ให้นะครับกันน้ำกันโคลนอะไรเข้าไปเป็นสนิมแต่มันจะแข็งนะ ผมก็จะใช้ตัวลูกมันเนี่ยดอกมันงัดเลย ใช้เล็บงัดไม่ออกนะแข็งมากตัวนี้ เราก็ต้องไขเปิดมันก่อนนะครับ มันจะเป็นลักษณะนี้ถ้ามองเข้าไปข้างในนะ มันจะมีไอเดียเดี๋ยวนี้เราต้องไขให้มันเปิดก่อน แล้วก็ยัดเข้าไปกับรูมัน นี้ แล้วก็ล็อค มันก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็ปิด ให้แน่น นะครับเวลาเราจะใช้อย่าลืมมาไขไอ้ตัว <laughs> กุญแจเนี้ยออกก่อนนะงั้นมันออกมา แล้วก็ขันออก ปลดออกมาก่อนแล้วค่อยเอายางอะไหล่ลงนะครับ เราจะใช้นะ แค่นี้เอง ง่ายมากนะครับติดตั้งง่ายมาก ล็อกกลับใส่เดิมๆ ก็จะประมาณนี้ นะครับ โอเคนี่ก็เสร็จแล้ว ตัวดอกกุญแจเนี่ยจริงๆชุดเนี่ยเขาให้มา3ดอกนะครับอีกดอกหนึ่งผมติดกับกุญแจรถไปแล้วอันนี้คือสแปร์ก็อย่าใส่อย่าติดไว้ด้วยกันนะครับก็แยกพยายามแยกไว้ ครับโอเคครับก็สำหรับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็มาแนะนำให้ดูเพราะว่าพอดีได้มีโอกาสซื้อ ตัวล็อคยางอะไหล่มานะครับก็เลยมาทำให้เพื่อนๆดูเพื่อนๆพี่ๆดูลองดูนะครับสำหรับคนที่สนใจหรือว่ากำลังมองหาอยู่พอดีนะครับก็สามารถดูได้แล้วก็เป็นไกด์แล้วกันนะฮะในการติดตั้ง นะครับก็ไม่ยากนะฮะสามารถทำเองได้ค่อยๆแล้วกันนะครับพอดีรถผมเนี่ย มันเป็นยกสูงมันก็เลยอาจจะดูง่ายหน่อยสเปซพื้นที่ใต้ท้องรถเนี่ยมันสูงนะครับถ้าเป็นพี่ๆหรือเพื่อนๆที่ ไม่ได้ซื้อรถสูงอ่ะเป็นรถตัวธรรมดาก็ค่อยๆแล้วกันนะครับใจเย็นมันทำได้นะครับมันทำได้แต่เราค่อยๆเอา ไม่เป็นไรไม่ต้องรีบนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณมากสำหรับท่านที่รับชมรับฟังนะครับ โอเคก็ ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ